สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบหก มีนาคมของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใดเนี่ยนะครับที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้วฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่เลิกไปแต่ว่าดูแล้วยังตรงอยู่เนี่ยก็อันนี้ก็แปลว่ายังไม่ไม่ได้หลุดเนาะเวรกรรมยังไม่หมด ก็ให้ยึดถือคำคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักไปได้เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะพฤษภปัจจุบันเออในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อยนะกับใครบางคนเหนื่อยมากๆจนรู้สึกว่าเออยอมแพ้แล้วล่ะนะอยากให้ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วดูทีท่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆในความสัมพันธ์นี้เนาะไม่ว่าพยายามยังไงทำดียังไงแม่งก็ไม่ค่อยเห็นค่าเลยฉันก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างปล่อยวางแล้วช่างเหอะเขาจะเป็นยังไงทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วฉันไม่อยากไปสนใจไม่อยากอะไรแล้วมันอาจจะต้องถึงเวลาจบแล้วจริงๆเพราะฉันก็พยายามทำเต็มที่แล้วจริงๆนะนะครับในอดีตที่ผ่านมา แล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหนึ่งมีนาเป็นยังไงบ้างหนึ่งมีนา เออคุณก็ยังไม่ได้ข่าวคราวของเขาอยู่นะครับยังได้ตามดูข่าวคราวเขาอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจว่า มันก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ว่าด้วยด้วยเขาเรียกว่ายังไม่หมดเวรหมดกรรมคุณกับเขาก็ต้องมีการพบเจอกันติดต่อกันทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นแต่พอติดต่อไปคุณก็รู้สึกแบบ ในใจคุณเริ่มไม่เหมือนเดิมอะนะคุณรู้ดีว่า ถึงจะพูดกันเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้ว่าเหตุการณ์มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ไม่ได้ดีไม่ได้โอเคเหมือนเดิมแล้วฉันก็เลยค่อนข้างทำใจยอมรับตรงจุดนี้มากๆเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ คุณเองก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะนะซึ่งแต่ก่อนคุณก็แต่ว่าในใจมันก็ยังตัดไม่ได้นะบอกเนาะคุณเองไม่อยากอยู่แต่ในใจยังมันยังมีความรู้สึกต่อเขาอยู่อะแต่คุณก็รู้ดีแหละรู้ดีแหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะเขาเองก็ไปสนใจคนอื่นสิ่งอื่นซะมากกว่าฉะนั้นคุณก็รู้สึกแบบ มันก็ มันค่อนข้างสับสนอะความรู้สึกคุณคืออยากตัดนะรู้ดีว่าเขาเป็นไงรู้ดีว่าเขายังไปสนใจอื่นมากกว่าแต่บางครั้งบางคราที่กลับมาคุยกันกลับมาพูดคุยกันคุณก็มีความสุขก็ happy อ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนมากๆเลยเนาะ เหมือนคนตัดใจไม่ได้เนาะแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณอ่ะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่นะครับและเขาเองก็รู้สึกรู้สึกว่าช่วงนี้เวลาคุยกับคุณก็ค่อนข้างมีความสุขดีแหละแต่ ก็ไม่สามารถให้ ให้อะไรอ่ะให้ ในข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่คุณต้องการได้เหมือนคุณเรียกร้องอะไรไปอยากคุณเขาทำอะไรเนี่ยเขายังไม่สามารถทำให้คุณได้เขารู้ดีนะครับแล้วเขาก็รู้ดีแหละว่าคุณเองก็ไม่พอใจเหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ไม่ตอบรับในในในสิ่งที่คุณต้องการนะ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในยังไงต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็ยังก็กำลังมองอยู่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่า เออในอนาคตเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอาล่ะมาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สองถึงแปดมีนาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เก้าถึงสิบหกมีนาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้นะจ๊ะแต่จะมีชาวราศีพฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดูสองถึงแปดมีนาคมก่อนละกัน พฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย นะช่วงนี้เออด้วย วาระของพลังงานวาระของบุญบาปมันก็ยังมีการติดต่อมีการพูดคุยกันอยู่แต่คุณก็เขาก็เป็นเหมือนเดิมนะ <laughs> ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะคุณก็รู้สึกท้อใจเบื่อมากๆเลยอะในเรื่องแล้วบางทีเขาก็เวลามีเรื่องอะไรก็เอามาพึ่งพาคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันพอรู้คุณเพราะคุณรู้ดีว่าเขาอะ ที่มาพึ่งพาคุณแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้มาเต็มร้อยกับคุณนะคุณรู้ดีนะครับคุณเลยค่อนข้างรู้สึกค่อนข้าง อึดอัดอะมีความอึดอัดแล้วก็ค่อนข้าง ไม่รู้จะทำยังไงดีในปัญหานี้นะเป็นลักษณะนั้น บางท่านถึงถึงขั้นเจ็บปวดเลยเนาะนะครับและระหว่างวันที่เก้าถึงสิบหกมีนาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ เก้าถึงสิบหกมีนาคม เดี๋ยวเออตอนนี้ด้วยวาระของพลังงานมันทำให้คุณกับเขากลับมาพัวพันกันทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นมีการติดต่อกันเกิดขึ้นแล้วคุณอาจจะมีการถามคำถามอะไรบางอย่างเนาะที่มันค่อนข้างตกลงว่าเธอจะเอายังไงตกลงว่าคุณจะเอายังไงหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ ผมกับคุณเนี่ย จะต้องไปในรูปแบบไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคุณจะมีการมีการพูดคุยเกิดขึ้นแต่พอพูดคุยไป สิ่งที่ตอบมา <laughs> มันก็เหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเขาเองก็ยังพูดแบบเหมือนเดิมอยู่ว่า คือเขาไม่ยอมปรับเปลี่ยนหรือไม่ทำให้ไม่ทำให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเนาะแทนที่จะมีโอกาสทำให้เหตุการณ์ดีขึ้นเขาทำมันก็ไม่ได้ทำเหตุการณ์ก็ยังค่อนข้างพอคุณฟังคำตอบเขาอ่ะคุณก็รู้สึกค่อนข้างเสียใจแล้วค่อนข้างผิดหวังไปก็แล้วก็ยอมรับความจริงว่าเออเขายังเป็นเหมือนเดิมเนาะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างนะครับมันทำให้คุณค่อนข้างถอดใจไปเยอะมากๆเลยเนาะแต่มันก็ยังตัดใจไม่ได้อะถึงจะมีความผิดหวังอะจากคำตอบที่เขาพูดออกมาหรือพิมพ์ออกมานะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า